สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์กีฬาประชานิเวศนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยล่ะค่ะ วันนี้เนี่ยเอาใจคนที่รักกีฬาว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าสระว่ายน้ำของที่นี่เนี่ยมีความทันสมัยอย่างมาก ที่สำคัญคือได้รับการพัฒนาใหม่นะคะ ให้เป็นระบบโอโซนด้วย จะมีความล้ำขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันค่ะ ศูนย์กีฬาประชานิเวศนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาลรังรักใต้ แขวงลาดยาว เขตจตุจักรค่ะ หากเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ลงที่สถานีหมอชิดได้เลย ซึ่งจะมีรถเมล์วิ่งผ่านมายังศูนย์กีฬาประชานิเวศหลายสายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากใครขับรถส่วนตัวมาเอง ก็เพียงแค่เข้าไปในแอปพลิเคชัน Google Maps แล้วค้นหาคำว่าศูนย์กีฬาประชานิเวศ ก็สามารถเดินทางมาได้สะดวกเช่นกันค่ะ ศูนย์กีฬาประชานิเวศนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่มค่ะ ประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยเวลาช่วงเช้าก่อนไปทำงาน หรือเวลาหลังเลิกงานเนี่ยมาออกกำลังกายค่ะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำที่ได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นพิเศษ เพราะสระว่ายน้ำของที่นี่มีมาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย แล้วก็ยังถูกพัฒนาด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย ให้กลายเป็นระบบโอโซนอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่ที่สระว่ายน้ำค่ะของศูนย์กีฬาประชานิเวศนะคะ อยู่กับท่านเกรียงยศสุดลาภาค่ะ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณนุ่นครับ
อยากจะให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังนะคะ ถึงการนำนวัตกรรมล้ำสมัยอย่างเรื่องของระบบโอโซนเนี่ยมาใช้กับสระว่ายน้ำค่ะ
ครับคืออ่าที่ผ่านมานะครับอ่าสระว่ายน้ำต่างๆของศูนย์กีฬาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะ ไม่มีระบบโอโซน ก็จะเป็นคลอรีนบ้างอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี้ยด้วยนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้องการ สร้างความมั่นใจและความปลอดภัย
ค่ะ
เรื่องเรื่องสุขภาพให้กับประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร ท่านก็เลยมีนโยบายให้ปรับปรุง เริ่มต้นจากศูนย์กีฬาประชานิเวศนะฮะเรื่องสระว่ายน้ำเนี่ยให้ใช้ระบบโอโซนเข้ามาซึ่งระบบโอโซนเนี่ยมันก็จะดีสำหรับเรื่องผิวพรรณเรื่องการแพ้
ค่ะ อืม
ประชาชนคนไหนหรือใครที่แพ้พอลงมาในระบบโอโซนปุ๊บเนี่ยจากคนที่เคยแพ้คลอรีนแสบตาคันผิวก็จะหายไปพวกนี้มันเป็นระบบใหม่ของของศูนย์กีฬาของสระว่ายน้ำครับ
ค่ะ ค่ะ คือเป็นสิ่งที่ประชาชนที่มาไหว้สามารถสัมผัสได้เลย เขาบอกแค่แตะน้ำเนี่ยก็รู้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับสมมุติว่ากระโดดลงไปเนี่ยเราแค่จับผิวเนี่ยมันก็จะลื่น
อืม ค่ะ อืม
นะฮะเป็นมันเหมือนเหมือนครีมบำรุงผิวอีกส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ สะอาดและปลอดภัยนะคะเป็นสิ่งที่ประชาชนได้รับไป
ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือเรื่องของความล้ำอย่าง scoreboard ค่ะท่านคะ
อืม ครับก็คือ scoreboard เนี่ยก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะฮะที่ที่เราเอามาใส่ในศูนย์กีฬาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนักกีฬาของกรุงเทพมหานครเนี่ยไปแข่งขันระดับประเทศระดับเอเชียระดับโลกก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นทีมชาติเนี่ยเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็นำนวัตกรรมเรื่อง
อืม
scoreboard เนี่ยซึ่งเราสามารถจัดเก็บสถิติต่างๆแล้วก็เวลาได้อย่างแม่นยำเพื่อเด็กได้สามารถไปต่อยอดในอนาคตว่าว่าเขาควรจะปรับปรุง ด้านใดบ้างเวลาควรจะอย่างไรเพื่อเพื่อที่จะไปต่อยอดในทีมชาตินะครับ
ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ทั้งนักกีฬาเองรวมถึงประชาชนคนทั่วไปที่มาใช้บริการได้รับไปเหมือนกับทางทางกทมตั้งใจจะมอบให้ใช่ไหม
ครับ ครับ ในราคาถูก
อืม ความพิเศษอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะถามท่านถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ
ครับ ครับ
ที่ได้มีศูนย์กีฬาที่มีความทันสมัยแบบนี้ค่ะท่านคะ
ครับ ก็คือคุณภาพชีวิตนะฮะก็คือเป็นอีกนโยบายหนึ่งนะครับของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ซึ่งอยากจะให้ชาวกรุงเทพมหานครมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะฮะก็ท่านเองก็พยายามจะปรับปรุง ใช้ นวัตกรรมต่างๆเข้ามาเสริมคุณภาพชีวิตของชาวกรุงเทพมหานครนะครับว่าให้ให้ เขาเองเนี่ยมี มีสุขภาพที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะฮะทุกประเภทกีฬา
ค่ะ
ก็เลยนำนวัตกรรมเช่นอย่างเช่นที่ที่เราพูดถึงกันในวันนี้ก็คือระบบโอโซน
อืมค่ะ
ของสระว่ายน้ำแล้วก็ระบบจับเวลาอนาคตเนี่ยก็จะนำนวัตกรรมอื่นๆเนี่ยเข้ามาเสริมในศูนย์กีฬาทั่วทุกแห่งของกรุงเทพมหานครครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญเนาะที่ชาวกรุงเทพมหานครทุกคนจะได้รับไป
ครับ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะท่านคะ คือเรื่องของการต่อยอดบ้าง ถ้ามองไปในอนาคตแล้วเนี่ยมีการต่อยอดไปใช้กับศูนย์กีฬาอื่นยังไงบ้างคะ
ครับซึ่งเอาเอาเรื่องสระว่ายน้ำก่อนนะฮะสระว่ายน้ำเนี่ยเรามีทั้งหมดอีกเจ็ดแห่งนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นศูนย์เป็นที่นำร่องก่อนแล้วก็อีกหกแห่งก็จะตามมาเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโอโซนหรือว่า
ค่ะ
scoreboard ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เราก็มีอยู่แล้วให้บริการนะฮะเช่นศูนย์ฟิตเนส ศูนย์ลีลาศ ลู่วิ่งสนามฟุตบอลเราก็มีให้ให้พร้อมนะฮะซึ่งค่าสมาชิกเนี่ยรายปี สี่สิบ บาทซึ่งนับว่าถูกมากนะครับยกเว้น
ค่ะ
บางชนิดกีฬาเช่นว่ายน้ำ
ค่ะ
เทนนิสอะไรต่างๆซึ่งก็จะเพิ่มอีกเพียงแค่ห้าบาทสิบบาทนะครับ
อืม ก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทุกๆคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครสามารถเข้าถึงได้
ครับ
ในราคาที่เป็นมิตรมากๆ
ถูกมากครับ
ค่ะ
<laughs> ครับแล้วก็ ถ้าสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝาก ไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าอยากให้ออกมาใช้นะครับ บริการในศูนย์กีฬาต่างๆเพราะว่ากรุงเทพมหานครเราตั้งใจที่จะมีไว้ให้พี่น้องประชาชนทุกคนใช้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น เราจะได้ไม่ต้องไปใช้ สิ่งอื่นไม่ต้องไปมั่วสุมกันอย่างอื่นนะฮะมามาใช้กีฬาเป็นเป็นอีกทางหนึ่งทางเลือกครับ
ค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วอย่าลืมค่ะ ไปใช้ไปใช้บริการกันนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวกลัวว่าไหนๆชมรายการเราแล้วฟังท่านแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่เห็นภาพยังไงขออนุญาตให้ท่านพาเดินชมได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
ตามไปกันค่ะ
ครับ
การว่ายน้ำนะคะเป็นกิจกรรมทางน้ำที่เล่นกันได้ทุกเพศทุกวัย และก็ยังมีประโยชน์หลายด้านด้วยค่ะ ทั้งให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน และก็สร้างความแข็งแรงให้ร่างกาย หากเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้อง ก็จะยิ่งช่วยให้ร่างกายได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้มากขึ้นนะคะ การว่ายน้ำนะคะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้เป็นจำนวนมากเมื่อเทียบกับการออกกำลังกายชนิดอื่นๆนะคะ อีกทั้งเนี่ยยังส่งผลดีแก่ข้อต่อต่างๆในร่างกาย เพราะน้ำจะช่วยพยุงร่างกายทำให้ไม่เกิดแรงกระแทกที่บริเวณข้อต่อขณะว่ายน้ำ นอกจากนี้นะคะ การว่ายน้ำเนี่ยยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และสุขภาพหัวใจได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
ช่วงที่น้องลงน้ำซ้อมเนี่ย ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงผมก็จะลงไปวิ่งพอเสร็จก็จะขึ้นมารับลูกครับ ก็ดีครับ ก็ปลูกฝังให้ลูกหลานเป็นนักกีฬาด้วยหนึ่งเลยสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ห่างจากพวกแท็บเล็ตอ่า แล้วก็ตัวผมก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ช่วงที่ลูกซ้อมผมก็ไปซ้อมต่างคนต่างซ้อม เสร็จแล้วเราก็มาเจอกันต่างคนต่างตั้งใจซ้อมจบเลยฮะ
คุณผู้ชมคะ ด้วยความที่ศูนย์กีฬาประชานิเวศแห่งนี้นะคะ เป็นศูนย์กีฬาที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีมาตรฐานในการให้บริการประชาชน ที่นี่ก็เลยมีกีฬาเด่นๆ อีกหลากหลายประเภทเลยค่ะ ที่ประชาชนนั้นนิยมมาใช้บริการกันนะคะ รอติดตามได้ในตอนหน้า และเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ รวมถึงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ